สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาทำการ test ทางด้านของมัตสึโมโตะแล้วก็มายูริอ่า เอส เอส อาร์ ดูนะว่าจะสามารถ loop หอได้หรือเปล่านะ ส่วนคนที่ขอมาเป็นทางด้านของฮอลโลอิจิโกะกับมุเงสึวันนี้ผมไป test มาแล้วนะ คือแม่งไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวตัว ulti เส้นตรงไม่ไหวเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เอามุเงสึเนี่ยไป test มา เดี๋ยวจะ test ให้ดูเลยนะ สดๆเลยว่ามันไม่ไหวนะ โอเค ก็ก่อนจะไปชมนะ ก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ด้วยนะครับ ผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับ ผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้top comment ด้วยนะ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย โอเคมาดู ดูมุเงสึก่อนนะว่ามันไม่ไหวขนาดไหนนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยแล้วก็จะได้ไม่ต้องขอมาอีกนะ อันเนี้ยวันเนี้ยผมไปลอง test มาแล้วทั้งมัตสึโมโตะแล้วก็มุเงสึนะ มุเงสึนี่คือแบบหนักมาก ไม่ไหวหนักมาก ตัว ulti เส้นตรงอ่ะไม่ไหวแบบสุดๆเลย ผมว่าตัวละครที่เอามา loop ได้ดีๆ ก็คือตัว ulti หมู่กับตัว ulti อ่าสามตัวนะ ulti แบบเป็นหน้ากระดานอ่ะเออไอพวกนั้นอ่ะพอไหวแต่ ulti เส้นตรงคือไม่ไหวนะ ไม่ไหวของไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็คูณไม่ไหวเข้าไปอีกนะ โอเคดูดมาสองนะ อยากจะให้ดูนะว่ามันไม่ไหวแบบไหนนะ ปกติปกติแล้วครั้งที่สองอ่ะ ulti ครั้งที่สองอ่ะต่ำๆเลยก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะ แต่ละตัวที่เรา test มาต่ำๆเลยคือยี่สิบกว่าล้าน ไม่น่าจะมีตัวต่ำกว่าสิบล้านนะ น่าจะน่าจะยี่สิบล้านบวกบวกยี่สิบสามสิบล้านนะ ulti ครั้งที่สองนะ เดี๋ยวคอยมาดูมุงเงสือนะ อันนี้คือ ulti ครั้งที่สองนะ จัดไป ulti ครั้งที่สองเกสกาเทนโชร้อยพันหมื่นแสนล้านสามล้านห้านี่ ulti รอบที่สอง ulti รอบที่สองสามล้านห้าแม่งพอๆกับตัวละครอื่น ulti หมู่เลยอะคือแบบไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงจังมาก แล้วก็ครั้งที่สามอะจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าล้านได้นะ ไม่ถึงยี่สิบล้านด้วยซ้ำนะ อันนี้คือผมลอง test มาแล้ว แต่รอบนี้มันไม่น่าจะ test ได้อ่าเดี๋ยวลองตีดูนะ อาจารย์ตีได้อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไม่ไหวหนักขนาดไหนสามตัวหลังมัน ulti ไม่ได้ แล้วก็ลุ้นให้เลนจิตีไม่โดนแถวกลางแล้วกัน จะให้ดูนะว่าครั้งที่สามมันเบาขนาดไหน เนี่ยแล้วมึงก็ไปตีแถวกลางอะไรของมึงเนี่ยผมต้อง test ดูสามครั้งไหมอ่ะไหนๆก็ไหนๆก็สลับโซนมาละ test ดูสามครั้งเลยก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปดูตัวละครเอ่อมายูริกับมัตสึโมโตะนะ ไอสองตัวนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะแรงนะ เพราะว่าปั้นไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่ไอดีเซนไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่อ่ะเนี่ยประมาณแปดแสนได้นะ ไม่ถึงไม่ไม่น่าจะถึงแปดล้านนะ น่าจะแค่แปดแสนโอเคดูสามมา แล้วก็ชาร์จไปต่อ เนี่ยมาถึงก็เห่าเงี้ยหมานี่ แล้วก็จัดไปจัดไปจัดไป กระทืบเข้าไป เนี่ยเนวสามล้าน อิจิโกะนี่คือแบบ ulti รอบที่สองอ่ะสามล้านกว่า เบาชีพเป๋งเลยนะ อ่ะดูสามอีกทีนึงจะได้ test ได้ง่ายๆหน่อย โอ้แล้วดูดหนึ่งฮัลโหล จะได้ไหมล่ะนี่ดูดหนึ่ง อืมครั้งที่สอง สองล้านสาม ดูดมา ไม่ใช่ดูดดิ ulti มา แล้วก็นี้
仲間の命を救うお礼の言葉などいりません。
มา ต้องได้แล้วแหละ ดูสองมา โอเค อันนี้คือ ulti รอบที่สามนะ ulti มุเงสึรอบที่สามมา ประมาณสิบสามล้านได้ เออ นี่แหละ สิบสามล้าน แล้วคือ นี่คือ ulti รอบที่สามแล้วนะ แม่งยังไม่ตายเลย ลดไปแค่ตัวละครึ่งหลอดเอง ไม่ไหวนะ ตัวเส้นตรง ulti ไม่ไหวครับ อันนี้ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเป็นหัวข้อหลักของวันนี้เลยก็คือ มัตสึโมโตะกับมายูริ เดี๋ยว test ไปทางด้านของมัตสึโมโตะก่อนนะ ใส่โซคิกับโซ ไอเซน ส่วนโซนบนเอาแค่สี่ดาวก็พอละ แล้วก็เลเวลมีแค่นี้ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวนะ หน้านี้ถ้าเราใส่มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จัดไปแล้วกัน ปั๊บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไงใส่ปุ๊บ พลัง ไอ ดี ก็ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็อัดเลเวลไป สักหน่อย สักหน่อย ถ้าไป test แบบนี้มันจะน้อยน้อย น้อยเกินไป แต่มายูริอาจจะไม่ได้แบบนี้นะ เพราะของไม่น่าจะพอ เอาแค่นี้พออะ ได้ถึงไหน ได้กรอบเดียวอะ กรอบเดียวกูก็เอาอะ อะ ได้แค่นี้นะ <laughs> status อะไรมันได้แค่นี้แหละ มัน อ่า ของอัพไม่สุดนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ได้แค่นี้แหละ เอาไป test แบบนี้แหละ ส่วนตัวละครอื่นผมก็เซตไว้เรียบร้อยละ มัตสึโมโตะ มัตสึโมโตะ เอส เอส อาร์ มา มัตสึโมโตะ โอเค ผมไป test มาแล้ว แรงกว่ามุเงสึ แรงกว่ามุเงสึ ตัว ulti หมู่อ่ะ มา test ใน อ่า มา loop ในหออ่ะ ดีกว่ามุเงสึ เอ้ย ดีกว่าตัวละครทุกตัวที่มันเป็น ulti เส้นตรงแน่นอนนะ โอเค นั้นจัดไปหนึ่งที แล้วก็ดูดมาขอสามมา สองตัวก็ยังพอไหว
仲間の命を救う
ฮิว ฮิว
お礼の言葉などいりません。
แล้วก็มา แล้วก็อิจิโกะต่อ ทืบเข้าไป ตอนเนี้ย ไอ ดี ของเซนอ่ะ อ่า หอหงเลเวลยี่สิบแล้วนะ แต่ว่างินก็ยัง งินยังไม่ งินอ่ะ มันไม่สามารถปา ulti และสามารถ loop ตัวเองได้นะ ผมว่ามันน่าจะขาดนิดหน่อย ไม่ แล้วก็ไม่รู้ด้วยจะหาจากไหนนะ โอเค อันนี้ ulti รอบที่สองนะ มุเงสึ ulti รอบที่สาม อ่า เท่าไหร่ อันนี้ อันนี้มันล้านสี่หรือสิบกว่าล้านวะ ดูไม่ทันนะ
もうちょっと捕まってって。
ดูดสองไม่น่าจะได้นะ อยู่ได้ปะ ได้อยู่อะ ดูดมา สามตัว เห็นไหมดูดสามติดคีย์ทุกอย่างแล้วก็ยังไม่ได้ของหงเลเวลยี่สิบนะ ยี่สิบเก้าล้านเอง คือแบบไม่ไหว ตัวนี้ก็ไม่ไหว อ่า ตัวมันไม่ได้ปั้นนะ เอาจริงๆถ้าปั้นอะถ้าปั้นแบบปั้นสุดอะผมว่ามันสามารถทำได้เว้ย ลูปในหอแรงๆได้เลย แต่ว่าด้วยความที่มัน ปั้นไม่สุด มันเลยไม่น่าจะได้ เดี๋ยวต้องลุ้นเอาแล้วกันนะ อ้าว โอ้แม่งแน่นตีด้วย โอเคยังพอไหวอยู่ ยังมีงินดูดฟูรี่ได้ อันตีรอบที่สี่ผมว่าน่าจะตายอยู่นะ มาลองดูนะ งินดูดมา อันนี้ได้บัฟจากป้าได้สื่อด้วย สองตัวได้อยู่ มา ลองดู อันนี้อันตีรอบที่สี่ เออ ก็ยังไม่อยาก ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ตายนะ อันตีรอบที่สี่ อันนี้แบบเป็น challenge ขำๆนะ <laughs> อย่าไปจริงจังมากนะ กับตัวละครแบบนี้ คือแบบ อย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าปั้นสุดอ่ะ มันเล่นได้เว้ย ถ้าปั้นสุดอ่ะ มันสามารถเอาไปเล่นจริงได้ แต่ว่า ด้วยความที่ <laughs> ด้วยความที่มันปั้นไม่สุดไง เข้าใจไหม ด้วยความที่มันปั้นไม่สุดนะ มันเลยลำบากมากๆนะ แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้มันจะ อ่า มันจะได้ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า มันจะได้ ตัวละห้าชั้นหรือเปล่านะ กับมายูรินะ ผมว่าน่าจะลำบากอยู่นะ อันติรอบแรกสามหมื่นนะ น้อยแบบไอ้เหี้ยน้อย น้อยกว่ามูเงสึอีกอะ แต่ด้วยความที่มันปั้นไม่สุดอะเนาะ มันก็เลยได้แค่นี้แหละ ที่จริงถ้าดูดสามอะดีกว่านี้นะ
仲間の命を救う。俺の言葉ならいる。
จัดไป จัดมา จัดมา แล้วก็ไปต่อ คืบเข้าไป
オッケー、やってやろうじゃないの。
จัดเข้าไป มาเข้าให้ เห็นไหม ไอ้นินนี่ยังตีแรงกว่าอีกอะ เนี่ย อิจิโกะ เท่าไหร่ สองแสนกว่า อันนี้ขนาดใส่โซไอเซนนะ ยังโดนแค่นี้ อันนี้อันตีรอบที่สองเข้าไปครับ น่าจะที่สิบล้านปะ หรือล้านเดียววะ มันดูไม่ทันนะ ดู เลขมันผ่านไปไวมาก ดูสองอีกแล้ว ได้ปะเนี่ย ดูสองสองรอบ
俺の言葉ならいる。
อ่า ได้อยู่ ดูได้แล้วกัน โอเค ดูสาม ไหนแม่งยินติดขี้ แล้วก็ได้จากป้ายสื่อได้อะไรอีก ก็ยัง ก็ยังอันติไม่ได้ต่อนะ ได้แค่เนี้ย เทสไซ น่าจะต้องลุ้น เอ๊ะถ้าเราตีเทสใส่มันสะท้อนป่ะนี่ โอเคสะท้อน ถ้าสะท้อนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตายเอานะ เนี่ยแล้วก็โดนแถวกลางครับ สวยครับพี่ โอเคมา ผมว่าเผลอๆสองตัวได้ห้าชั้นมั้งเนี่ย <laughs> ลำบากลำบนจริงๆเว้ย ใครเป็นคนขอมาวะ เฮ้ยใครใครเป็นคนขอมาแสดงตัวตนหน่อยดิ ดูดิสามหมื่นแปด
もうちょっと捕まってって。
แล้วตัวละคร เอส เอส อาร์ คือแบบไม่ของเซนเนี่ยตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่แบบ damage หมู่แทบจะไม่มีตัวไหนปั้นเลยนะ เพราะส่วนมากจะไปปั้นตัวระดับ ยู อาร์ เนาะ ยู อาร์ มันจะดีกว่าอยู่แล้ว ก็เลยได้แค่นี้แหละ เอาพอขำๆแล้วกันนะ อันติเข้าไป งั้นเอาเป็นแค่ตัวละสามชั้นก็พอนะผมว่าตัวละสามชั้นก็ให้มันผ่านก่อนเถอะ ดูสองอ่ะ สะท้อนยับยับ ได้ไหมโอเคได้ตัวนี้ก่อน
仲間の命を救う俺の言葉などいりま
ถ้างินไม่ดูดสามทุกรอบแบบ อ่ามันต้องดูดสาม แทบจะทุกรอบ ถ้าสมมติ turn เดียว ulti ได้ถึงสี่ครั้งอ่ะผมว่าน่าจะ ก็น่าจะ work อยู่นะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ work เท่าไหร่ อ่าไม่ได้ไม่ได้ ปั๊บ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  ถ้าหน่อยโทร่าไม่ตายนี่ก็ เอ้ยถ้าอุ่นไม่ตายเราก็น่าจะลำบากอยู่นะ นั่นไงลำบากง้ำ เออแล้วมึงก็ยิงในแถวกลางเนาะอะไรของมึงนี่ ตัวละสามสองสามชั้นก็น่าจะโอเคแล้วนะ ไม่ต้องขอกันมามากนะ ปั๊บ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  แล้วผมก็ไม่ชัวร์นะว่า สมมติตอนเราใส่โซเซนอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรา ulti ถ้าสมมติติดคีหกตัวกับติดคีสี่ห้าตัวอย่างเงี้ย damage ที่ดูดมาเนี่ยมันจะแรงเท่ากันหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่เคยไม่เคยคิดเหมือนกันนะ เคยคิดแต่ว่าไม่เคยลองนะ ถ้าติดคีสี่ถ้าสมมติติดคีกับไม่ติดคีอ่ะ damage ที่ได้ดูดมาเพิ่มอ่ะมันจะต่างกันหรือเปล่านะ ดูดสามมา โอเค ปั๊บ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  ผมว่ามายูริน่าจะหนักกว่านี้ป่ะ
もうちょっと捕まってって。
สาดไป โอเคดูดสามได้อยู่อ่ะน่าจะน่าจะได้สี่ครั้งอยู่มั้งนี่ ได้เลือดมาหน่อย
仲間の命
อยู่ที่งินนะถ้างินดูดสามมาก็ได้
言葉などいりません。
ดูสามมาขอเถอะ ขอ โอเค น่าจะ น่าจะพอไหวนะ โอเค แปดสิบกว่าล้าน มึงก็ยังไม่ตายอีกนะ กิมจอเหรอ รอลุ้นหน่อยแล้วกันนะ สำหรับกิมจอ ว่ามันจะตีโดนเส้นตรง เอ้ย โดนแถวเราหรือเปล่านะ โอเค ไงก็เก็บอุ่นไม่ได้แล้วหนึ่ง แถวบนป่ะนี่ โอเค ยังรอด มันต้องอันติสักห้าทีอ่ะ มันถึงจะเก็บศัตรูได้นะ ปั๊บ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  เฮ้ย เหนื่อยเว้ย รู้สึกเหนื่อยยังเลย อ่า หก เจ็ด แปด ผมว่าดูจากสภาพแล้วมันน่าจะได้แค่ มัตสึโมโตะสามชั้น แล้วก็มายูริอีกสองชั้นนะ ได้แค่นั้นแหละ มัตสึโมโตะ อันนี้มัตสึโมโตะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสองชั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็นทางด้านของมายูริแทนนะ เพราะผมว่ามายูรินี่น่าจะหนักกว่านะ น่าจะต้องใช้เวลานานกว่า เราต้องภาวนาให้งินมันดูด ดูดสามมา มาทุกตัว อ๋อ อันนี้ไม่ได้นี่หว่า มันต้องดูดสามทุกตัวนะ มันถึงจะ อ่า ดูดสามทุกตัวทุกรอบ มันถึงจะดีนะ รับรับ จัดเข้าไป ไปต่อ จัดไป จัดไปอีก
若者の命を救う俺の言葉などいらん。
ดูดมา น่าจะไม่ได้นะ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะต้องเทิร์นที่สอง อ่า โอเค ไม่มีอันติ โอเค น่าจะรอดอยู่นะ เพราะทีมมันไม่มีตัวไหนที่อันติมาโดนแนวหลังได้แล้ว แถวหลังอันติไม่ได้ แล้วก็มีแค่อูรุรุที่อันติได้ตัวเดียว รอด
私は、はい。
อาจจะต้องใช้สอง turn นะ ถ้าเล่นตัวแบบพวกเนี้ย ต่ำๆ อ้าว เฮ้ย อันนี้ได้อันติเฉยเลย มันต่ำเลยก็คือ อ่า เขาเรียกอะไร status พื้นฐานตัวละคร เอส เอส อาร์ มันต่ำกว่าอยู่แล้วนะ ต่ำกว่าพวกตัวละคร ยู อาร์ แล้วก็ด้วยความที่มันยังเลเวลน้อยนะ ที่ อ่า มัตสึโมโตะที่เราปั้นเนี่ย ยังเลเวลน้อย แล้วก็อาวุธปลุกตื่นอะไรพวกเนี้ย น้อยแบบน้อยโคตรๆเลยนะ ตัวปกติที่ผมจะมา test ในหอคอยอ่ะ ส่วนมากเลยก็คือ เราจะพลังโจมตีประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น กว่าๆนะ แต่อันนี้คือพลังโจมตีแค่ เก้าหมื่น นะ เอ้ยไม่ใช่ แสน อันนั้นอ่ะ แสนแปดถึง สองแสน กว่าๆนะ เราถึงมา test แต่ว่าอันเนี้ยคือพลังโจมตีแค่ เก้าหมื่น นะ ก็คือหายไปแบบเท่าๆตัว เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยดูเบาหน่อยนะ ไม่ได้ดูเบาหน่อยนะ ไอ้เหี้ยดูเบาโคตรๆเลยนะ ก็ถือว่าเอามาไต่แบบขำๆแล้วกันนะ ช่วงไม่มีคอนเทนต์จะลงนะ โอเค อันนี้ก็ตอนนี้แหละของมายูอ่าของมัตสึโมโตะนะ เดี๋ยวเราไปดู มายูริ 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 เดี๋ยวอันนี้ผมขอถอดคืนก่อน อันเนี้ยปลดไปก็ได้ เดี๋ยวในอนาคต โซที่ใส่กับตัวละครทุกๆตัวเนี่ย โซทุกสายเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีมาอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องซีเรียสหรอกนะ ยังไงเราปลดให้เซนแล้วก็มันก็มีประโยชน์อยู่แล้วแหละ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องเป็น มัตสึโมโตะอะไรก็ได้เอาไปเถอะ เพราะไม่ค่อยได้เล่นหรอก แล้วก็ มายูริ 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 มายูริอยู่ไหนวะ โอเค มายูริ มา ดาวตาล level skill ได้แค่นี้ อ่ะ อีกหน่อยนึง โอเค มา เอ่อ ผมว่าเป็นคีเหมือนเดิมดีละ แล้วก็อันล่างก็เป็นไอเซน เนี่ย อ่ะ เมื่อกี้มัตสึโมโตะพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อยู่ที่ อันนี้ไม่ได้ปลุกด้วย อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าๆนะ นี่ แปดหมื่น กว่าๆเองนะ คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินเขาอีก เดี๋ยวขอปลด ขอปลุกอาวุธหน่อยนึง เอ่อ เอาขั้นเดียวพอนะ มัตสึโมโตะก็ปลุกแค่ขั้นเดียวนะ ที่ไป test มาเมื่อกี้ ที่ไป test มาให้ดูเนี่ยแหละ มา มายูริ อันนี้ rune ครบด้วยฮะ มายูริ rune แดงครบอ่ะ ดูดิ เพิ่มอะไรวะเนี่ย อืม อ๋อ เมื่อติด passive ตายเกิดเสร็จปุ๊บจะได้ fury ห้าร้อยแต้ม skill fury จะเพิ่มติดพิษให้กับเป้าหมายโจมตี สองขั้น ต่อเนื่อง สอง รอบ เมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบจะได้รับ damage เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้ เอ้ย ผมว่าอันนี้ ถ้าถึง turn ถ้าจบ turn คู่ต่อสู้แล้ว damage พิษก็น่าจะพอหวังผลได้อยู่นะ อันนี้เอาเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ มายูริ โอเค มา ผมว่ามายูริยังไงก็สอง turn ชัวร์ๆอยู่แล้ว turn เดียวไม่น่าจะได้นะ เพราะว่ามัน ulti ตอนครั้งแรกไม่ได้ เนี่ย
仲間の命を
มันเป็นสายเต่าเนาะเลย ulti ครั้งแรกไม่ได้ ก็เลยจะยับแบบนี้แหละ โอเค แต่ถ้ายิงดูสามทุกรอบก็รอบแรกน่าจะพอ ulti ได้สามครั้งอยู่นะ แทงเข้าไป
オッケー、やってやろうじゃないの。
ulti เข้าไป ดูสามมา ขอดูสามหน่อย ไอ ไอฮิปหายกดออกคืออย่างงี้ ดูตัวเดียวเนี่ย จัดไป
仲間の命を救う。俺の言葉により
แล้วก็ อ่า บัฟก่อนดีกว่า
ランサドール・ベル
ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ยิงก่อน จัดไป จัดไป
やってやろうじゃないの。
อยู่ที่งินล้วนๆเลย ดูดิ เก้าหมื่น โอเค ดูสามสวย มา เมื่อกี้เก้าหมื่นนะ เอ๊ะแต่ว่านี้มายูริมันปลุกเยอะกว่านะ เอ๊ะไม่ใช่ปลุก เอ่อ ดาวครบ แล้วก็ รูนแดง รูนแดงก็บวกเยอะกว่า บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
仲間の命
ก็เลยน่าจะ ก็เลยน่าจะแรงกว่า อ่า มัตสึโมโตะ โอเคนี่ โอ้ ขาดนิดเดียว ถ้ามันดูดสามมาก็ได้อันตีอีกรอบแล้วเนี่ย โอเค สามมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรไล่หามเลย อ่ะ รอบ อันนี้รอบสามป่าวะ โอเค ติดตัวหนึ่งอันนี้ โอเค ปั๊บ ตีเข้าไป เฮ้ย ก็ ก็พอแรงอยู่นะ เดี๋ยวต้องดู damage เลือดไหลนะ ว่ามันจะแรงขนาดไหน เอ้ย ไม่ใช่ damage เลือดไหล เอ่อ damage พิษนะ เออ มันจะโดน damage พิษแล้วก็มีเลือดไหลจากของเนลด้วย ก็ ก็แรงอยู่นะ ถือว่าแรงอยู่ แรงเอา แรงใช้ได้อยู่ ทิ่มเข้าไป เออ ผมว่ามายูริน่าจะ work กว่ามัตสึโมโตะอ่ะ อย่างน้อยมายูริมันได้ damage เพิ่มจากพิษด้วย อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้พอไหวอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้ยัน เอ้ย เมื่อกี้มาพลาดกี่ตัว สามสี่ตัวป่ะ ดูไม่ทันเหมือนกันนะ โอเคมา ulti ต่อเข้าไปครับ บังไข่ คอนจิกิ อาจิโซ อิจิโซ ป่ะ ชั้นสุดท้ายละ ขอแค่นี้พอนะ เอา เอา เอาแค่นี้พอละ มันไม่ไหวนะ อันเนี้ยขนาดแค่ แค่ผ่านมาห้าชั้นแรกนะ ก็ล่อไปยี่สิบนาทีละ ถ้าไต่ไปคนละห้าชั้นรวมหมดสิบชั้นเนี่ย ผมว่าล่อไปสี่สิบนาที ห้าสิบนาทีแม่งก็ไม่จบนะ คอยดูเถอะ อ้าว Oh no งินกูดูดสามตัวด้วยเมื่อกี้ ลืมไปมันต้องให้ ไอ้นี่ก่อน เออ มันต้องให้ป้าได้สื่อก่อนนะ
仲間の命を救う。俺の言葉などいらん。
จัดไป ปั๊บ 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 ปั๊บ
オッケー、やってやろうじゃないの。
ปาบเข้าไป สองแสนเก้า บังไข่ เก้าหมื่นครับ โอเค ดูดสามสวย มา เวลางินดูดสามรอบแรกอะ เวลาอิจิโกะใช้อันติเสร็จปุ๊บ มันจะได้อันติเลยทั้งคู่ นี่ ถ้าแบบดูดมาแค่สองอะ มันต้องรอป้ายสื่ออันติก่อน มันถึงจะได้อันติต่อนะ เพราะฉะนั้นรอบมันจะได้น้อยลงนะ โอเค ดูดสาม มาต่อครับ
俺の言葉などいらん。
อันนี้อันติรอบสามเนาะ จะไม่ผิด ก็น่าจะได้แค่นี้แหละ สาม ต่อให้ดูดสามมาอีกรอบหนึ่งก็ไม่น่าจะไหวนะ ไม่น่าจะได้อันติอ่ะ สอง เอ้ย แต่ว่าเลิฟได้อันติ อันนี้อันติเนี่ย โอเคได้อยู่ ไหวอยู่ ฮิโรริอันติแนวหน้า เลิฟอันติตัวเดียว มา ปาดเข้าไป ตีนิ้วอ่ะ เออ มา จัดไป บางไข่ปลาเขาให้นี่เฮ้ยหกสิบกว่าล้านอยู่นะ อันตีรอบที่สี่นะ ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าตัวมันก็ปั้นมาแค่เนี้ย ปั้นมาแค่นี้ได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากอ่ะ อืม ก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้แล้วกันนะสำหรับพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะ แต่ว่าทางที่ดีนะก็ไม่ต้องปั้นหรอกนะ <laughs> เอา เอาไปลงทุนกับตัวละคร ยู อาร์ ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาทำนะ <laughs> ของไม่เหลืออย่าหาทำนะ ได้โปรดขอร้อง ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าจะรอดได้ ไม่น่าจะรอดได้นานนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็ก่อนจากกันก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับ ผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผม ลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment นะ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย โอเค ก็ก่อนจากกันก็ขอให้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถรับชมคลิปเก่าๆได้นะ ถ้าใครว่างนะ เดี๋ยวจะแปะอ่าคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะ ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ